สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดี FC บอกเห็นไม่ชัดเลยแอดมินเจี๊ยบ นะคะ รออีกช่องหนึ่งก่อน สวัสดีเช้าวันที่เมื่อเช้าเลยพี่น้อง โอ้สายแล้ว FC ว่า รออยู่รออยู่ เห็นว่าชัดแอดมินเจี๊ยบ นะ กดอย่างอีกช่องหนึ่งนะคะ
อืม
สวัสดีนะคะ
อืม
สวัสดีทางช่อง
ไม่ใช่เหรอ
YouTube แล้วก็ สวัสดีทางเพจ Facebook นะ
นำไปเห็น
อีกกล้องหนึ่งพี่น้องนะคะค่ะสวัสดีทางช่อง YouTube นะ ทางเพจ Facebook เจี๊ยบ165 Channel อ๋อเก้าเก้าว่าอีสานพี่น้องขออภัย ถามกันขอมาหลายแอดมินเจี๊ยบ ว่าได้สรุปให้เพิ่นว่าเพิ่นรอติดตาม แนวทางจากขาดปัด นะคะเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบเลยจะทำคลิปให้พี่น้องนะคะเป็นอันนี้เป็นแนวทางของขาดปัดทั้งเลขลับเด้อพี่น้องเด้อทั้งตัวเดียวนะคะ เพราะว่า FC เพิ่นขอมาหลายแอดมินเจี๊ยบเจ้าคือบ่สรุปให้ข่อยแน่ข่อยบ่เห็นรออยู่เอา FC เพิ่นถ่ายแอดมินก็เลยเอาถือโอกาส ทำคลิปให้นะคะเพราะเมื่อกี้เพิ่งสรุปไปแต่ว่า FC เพิ่นขอมา เพิ่นว่าเพิ่นบ่ชัดเนาะค่ะเนาะเอาดูดีๆได้พี่น้องเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับ ทุกๆแนวทางพี่น้อง มีเขามีหลุดเพิ่นกับแม่น สำหรับขาดปัดนี่ แนวทางของเพิ่น รอบก่อนหน้านั้นอัน591นี่951นี่มันแตกสูตร ของขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อแอดมินจะย้ำให้นะคะ ที่ออก951ออกชุด ของเพิ่น แต่ว่ารอบเมื่อกี้นี่ที่เป็น990นี่มันแตกอยู่ชุดลับเกาหลีขาดปัดที่ FC ล่อนี่ทางช่องเพิ่งได้มาเพิ่งเริ่มลงคลิปเพิ่งเริ่มปล่อยคลิปกันนี่พี่น้อง นะคะ แนวทางมีเขามีหลุดแต่ว่าผู้ใดว่าแอดมินเจี๊ยบเอาเจ้าคือบ่ย้ำชุดแนวทางของขาดปัดเพิ่นเนี่ย ของเพิ่นก็มีส่วนตัวด้วยพี่น้องเด้อ นะ บางจอนั้นเหรอเดี๋ยวนะ ขออภัยเดี๋ยวบางช่อง มหาเฮงม่วนชื่น นะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะสรุปให้พี่น้อง เอาชัดๆเลยเนาะค่ะเนาะ หลัง 099 นี่ 990 แตกออกไปเพิ่นปล่อยชุดใดออกมานี่พี่น้อง เพิ่นปล่อยชุดนี้ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ นะ อันนี้ปล่อยมาแต่ต่องวดเลยนะปล่อยมาแต่ต่องวดเลย นะ มีวิ่ง3บนวิ่ง3ล่างวิ่ง4 073 453มันอยู่ชุดนี้พี่น้อง ใคร รอขาดปัด สูตรขาดปัดที่ว่าแตก951นี่ที่ว่า3ชุด3ตัว3ชุดนี่พี่น้องนี่เพิ่นปล่อยมารวดเดียวเลยมี073มีเพิ่มเติมคือ273เด้อตัวนี้นะมี073 453 803อะไรที่ยังไม่เห็นที่ยังเอ็ดมิเจี๊ยบ สรุปให้เนี่ย ไปทา เมืองทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นอยู่เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็รอแอดมินเจี๊ยบก็เลยเอ้าคือลงให้แล้วเพิ่นว่า สรุปเฉพาะขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อนะเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นล่างวิ่ง4 4 4 4 9 2 4ตัวกลับ4 6 0 8 6แม่นหยังลูกชายเพิ่นบอก นะลูกชาย ขาดปัดบอก เอาแคปไว้พี่น้อง นะ นี่แหละพี่น้องก็เป็นชุดเดียวกันหาแคปชุดนี้นำนะคะ เดี๋ยวออกแล้วจะค่อยเห็นสิ นี่ เพิ่นมาฝันอีกพี่น้องที่ว่านมเพิ่นน่ะ นมลูกไส้เพิ่นน่ะเขามา อยากได้นมเพิ่นเลยว่าลูกเพิ่นกินอยู่เพิ่นเลยเหลียวไปมองกัน กล่องนม อันนี้คือโค้งสุดท้ายเด้นี่ โค้งสุดท้ายของขาดปัดนี่พี่น้องที่ว่ามันเลขลับนะนี่ แดงจึงครึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ กล่องนมโรงเรียนไหมพี่น้อง นมโรงเรียนมันสิมี36ชิ้นหรือว่า24ชิ้นเห็นไหมพี่น้องที่เป็นกล่องเวลาปิดเทอมคุณครูเพิ่นก็จะเอาให้เด็กน้อยอนุบาลลูกชายขาดปัดลูกสาวขาดปัดเพิ่นยัง กินนมโรงเรียนอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ายังอยู่อนุบาลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่นเลยเหลียวเห็นโตแดงจึงครึ่ง380นี่คือได้มาล่าสุดของขาดปัด แต่ว่าล่างเนี่ยเพิ่นก็คือเก่าเพิ่นนี่ละ442449ตัวกัน46ใครที่ยังไม่เห็นคลิป ที่ว่าแอดมินเจี๊ยบสรุปโค้งสุดท้ายขาดปัดบ่มีเวลาพี่น้องนี่แหละพอดีเมื่อกี้นี่ stream สรุปโค้งสุดท้าย FC เพิ่นขอมาหลายสำหรับคลิปเดียวของขาดปัดแอดมินเจี๊ยบก็เลยเอา อยากให้ FC เฮามีโชคมีหมาน ก็เพื่อเป็นแนวทางแหละพี่น้องเพิ่นขอมาหลายแอดมินก็เลยเอาทำคลิปให้เพิ่นอีกจักคลิปก็ได้ตัว เพราะว่าเพิ่งจะเที่ยงนะใกล้จะเที่ยงแล้วนะ นี่ มันก็ตัวเดียวกันแหละพี่น้องนะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวนี้นี่ล่าสุดเลยนี่แดงจึงๆล่าสุดเลยนะ380นะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็น ของขาดปัด เพราะว่าหลายท่านหลายคนเพิ่งจะเข้ามาติดตามขาดปัดเนาะแต่ว่าส่วนมาก FC เพิ่นก็ฮู้จักแล้วล่ะขาดปัดนะ แล้วก็เพิ่นก็มี3ตัวหน้า3ตัวหลังทิมไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าออกแล้วจังค่อยเห็น นี่ เพิ่นหมุนครั้งที่1ครั้งที่2นะพี่น้องนี่แคปไว้นะคะนี่ อยู่ช่องนี่แอดมินเจี๊ยบแยกให้อยู่ส่วนอันนี้ของลูกชาย ลูกชายเพิ่น46 49อยู่นี่086 068นะแต่ว่าล่าสุดของเพิ่นเนี่ยพี่น้อง380อยู่กองนมแดงจึงคืงเด้อพี่น้องเด้อ นะ แล้วก็มาตามด้วยลับบัดนี้พี่น้องหาขอกันเขามาหลาย ไปเมืองบ่ชัดไปเมืองบ่คักแอดมินเจี๊ยบ พี่น้องนะดูเต็มเต็มปกติเพิ่นจะให้มา3ตัว1ชุด แต่แอดมินก็บ่รู้รอบนี้เพิ่นให้มาจังสี่พี่น้อง เพิ่นให้มา2ชุด เพิ่นให้มาจังได้ทางช่องก็ลงจังสั่นล่ะพี่น้องนะคะกะ กราบขอบพระคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเลยค่ะเด้อที่แบ่งปันให้กับ FC แฟนเพจแฟนช่องทางทีมงานมหาเฮงนะคะ สำหรับ ลับเกาหลีขาดปัด ให้มีโชคมีหมานำกันเด้อพี่น้องเด้อนะ นี่603ใครที่ยังไม่เห็น แต่ว่าบางคนอาจจะว่าข่อยมักชุดนี้อันนี้เจี๊ยบกะพิจารณาเอางบหน่อยพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มีเข้ามีหลุดใส่วิจารณญาณในการรับชม นี่แต่ว่า2ตัวกะ มาแบบนี้ละมาชุดเดียว80พี่น้อง นี่แนวทางขึ้นมาจังสี่ล่ะใครที่ยังไม่เห็น ขอแอดมินเจี๊ยบ ทำคลิปให้ด่วนเพิ่นว่าทั้งโทรทั้งไลน์เอาพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องว่านี่เพิ่นว่า วิ่งตัวเดียวค่อยไปใส่แอดมินเจี๊ยบเจ้าลืมบ่ บางคนก็เห็นบางคนก็บ่เห็นคลิปนี้แอดมินเจี๊ยบเลยทำคลิปให้เนาะค่ะเนาะก็ เพื่อผู้ใดที่บ่ได้เห็น นี่พี่น้อง เพราะว่ามันมาบ่พร้อมกันเด้พี่น้อง นะเป็นหยังคือมีหลายตัวแท้วิ่งตัวเดียวนะที่มา นี่คือตัวเดียวพี่น้องผู้ใดบ่มักอันนี้ก็บ่เป็นหยังจับใส่เอาแต่ว่าเพิ่นมาจังซี่เพิ่นมาตัวเดียวคือ1แล้ว081มาจังไดแอดมินเจี๊ยบอันนี้ขาดปัดจับใส่ให้ นะ แต่ว่าตัวเดียวเขามาคือ1นี่ขาดปัดเพิ่นก็เลยว่าขัน1มา ข่อยมักชุดนี้เพิ่นว่า นี่แต่ว่าล่างนี่03กับ08นะ03กับ08เอาทางเพจก่อนนะคะ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะ เพิ่นขอกันเข้ามาหลายค่ะ กราบขอบพระคุณ FC เฮาหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเพื่อมีโชคมีหมานำกัน บ่ว่าจะเป็นลับตัวเดียวหรือว่าลับเกาหลีขาดปั้ด อยู่ในคลิปนี้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะ ทั้งแนวทางโค้งสุดท้ายของขาดปั้ดที่ว่าแดงจึ่งครึ่งเลยพี่น้อง 380เด้อพี่น้องเด้อแอดมินเจี๊ยบเขียน308เพิ่นก็บ่แม่น380เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อให้เฮงๆปังๆทุกท่าน อย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆแนวทางเลยนะคะ ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานสำหรับคลิปนี้ ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังนะคะ ขอให้กรี๊ดดังๆทุกท่านนะ นะคะ แต่พี่เจี๊ยบขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ นะคะ